Hello everyone, welcome to English Classroom. สวัสดีค่ะทุกๆคน ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูกัลยาผากาเกต หรือว่าครูเก๋นะคะ สอนพวกเราในรายวิชาภาษาอังกฤษ เป็นคุณครูประจำแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นห้องไหนที่เรียนภาษาอังกฤษก็จะได้เจอกันกับครูเก๋นะคะ ดังนั้นค่ะวันนี้ที่ครูเก๋ทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะได้สอนเนื้อหาบทเรียนที่แต่ละคนอาจจะได้เรียนไปแล้วที่ศูนย์การเรียน หรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้มาเข้าเรียน หรือบางคนเรียนไปแล้วแหละ แต่ว่าพอคุณครูให้ทำแบบฝึกหัด ให้ทำแบบทดสอบ อาจจะลืมว่าเอ๊ะเนื้อหาที่คุณครูสอนไปนี่มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรน่าลืมไปแล้ว ก็สามารถที่จะเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เพื่อทบทวนเนื้อหาการเรียน จะได้เข้าใจยิ่งขึ้น จะได้ทำแบบทดสอบและแบบฝึกหัดได้ จะได้ได้คะแนนดีๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับเนื้อหาการเรียนที่ทุกคนจะได้เรียนกับครูเก๋ในวันนี้เป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เนื้อหาการเรียนวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของผักค่ะ Vegetables. Let's learn about vegetables. การเรียนเกี่ยวกับผัก เรารู้จักผักในชีวิตประจำวันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ผักชนิดต่างๆ มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ว่าหลายๆ คนอาจจะรู้จักในเวอร์ชั่นภาษาไทย วันนี้ในรายวิชาภาษาอังกฤษ เรามารู้จักผักต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเรา เป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษกันนะคะ อาจจะไม่ได้เลือกมาให้เรียนครบทุกชนิดที่มีอยู่ในชีวิตประจำวัน แต่วันนี้เลือกมาทั้งหมด สิบห้า ชนิดค่ะ Vocabulary คำนี้แปลว่าคำศัพท์นะคะ แน่นอนเราต้องรู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษ คำอ่านคำแปลของผักชนิดต่างๆก่อน คำว่า vocabulary แปลว่าคำศัพท์ค่ะ
Vegetable. Vegetable.
ผัก
Tomato. Tomato.
มะเขือเทศ
Lettuce. Lettuce.
ผักกาดหอม
Onion. Onion.
หัวหอม
Chili. Chili.
พริก
Garlic. Garlic.
กระเทียม
Corn. Corn.
ข้าวโพด
Cucumber. Cucumber.
แตงกวา
Cabbage. Cabbage.
กะหล่ำปลี
Pumpkin. Pumpkin.
ฟักทอง
Carrot. Carrot.
แครอท
Potato. Potato.
มันฝรั่ง
Broccoli. Broccoli.
ผักบรอกโคลี
Sweet potato. Sweet potato.
มันหวาน
Bell pepper. Bell pepper.
พริกหยวกหรือพริกหวาน เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อได้เรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้ว คราวนี้ครูเก๋จะลองทดสอบง่ายๆ ด้วยการถามคำถามนะคะว่า What vegetable is คำศัพท์คำนี้หรือว่าผักชนิดเหล่านี้คือผักอะไร ลองดูจากรูปภาพ แล้วก็ลองตอบกับตัวเองในจอโทรศัพท์มือถือนี้แหละค่ะว่าตอบได้ไหม เริ่มเลยนะคะ
What vegetable is this? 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 What vegetable is this?
เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบถูกกันสักกี่คำเอ่ย เชื่อแน่ว่าน่าจะตอบถูกกันทุกๆคำใช่ไหมคะ ถ้าใครยังจดจำไม่ได้ ลองย้อนกลับไปดูคำศัพท์อีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ และต่อไปค่ะ เราจะมารู้ว่าแล้วผักแต่ละชนิดมันมีประโยชน์ยังไง มีลักษณะเด่นหรือเป็นแบบไหน ทุกคนตั้งใจฟังให้ดี เพราะว่าจะได้ทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ
Carrot is a long, orange vegetable that grows in the ground. It's crunchy and sweet and good for your eyes.
แครอทเป็นผักที่มีลักษณะยาวสีส้ม เป็นผักที่ปลูกในพื้นดิน และที่สำคัญมันกรุบกรอบหวาน และดีต่อดวงตาของคุณค่ะ
Chili is a small, spicy vegetable that comes in different colors such as green, red, or yellow. It adds heat and flavor to dishes.
พริกจะเป็นเม็ดที่มีขนาดเล็ก จะมีสีสันที่แตกต่างกัน อย่างเช่น สีเขียว สีแดง บางทีก็มีสีเหลือง มันจะเพิ่มความเผ็ดร้อน และก็เพิ่มรสชาติให้กับอาหารในจานค่ะ
Pumpkin is a large, orange vegetable with a thick skin. It's often carved for Halloween and used to make pies or soups.
ฟักทองจะเป็นผักที่มีขนาดใหญ่ มีสีส้ม ผิวหนา และก็มักจะใช้ในเทศกาลฮาโลวีนด้วยการแกะสลัก และบางครั้งก็จะเอาไปทำพายหรือทำซุปค่ะ
Broccoli is a green vegetable with lots of tiny green florets on top. It's very healthy.
บรอกโคลีจะเป็นผักที่มีสีเขียว จะมีดอกย่อยขนาดเล็กๆที่อยู่ด้านบนสีเขียวๆ ซึ่งผักชนิดนี้ดีต่อสุขภาพมากๆค่ะ
Onion is a round vegetable with layers inside. It can be white, yellow, or purple and adds flavor to many dishes.
หัวหอมเป็นผักที่มีลักษณะทรงกลม จะมีหลายๆชั้นอยู่ข้างใน บางครั้งก็มีทั้งสีขาว สีเหลือง สีม่วง และจะเพิ่มรสชาติในการปรุงรสอาหารในจานค่ะ
Cabbage is a big, round vegetable with green or purple leaves. It's crunchy and can be used in salads or cooked dishes.
กะหล่ำปลีเป็นผักที่มีลักษณะกลม หัวใหญ่ เป็นผักที่มีสีเขียว บางทีก็มีใบสีม่วง มันจะกรุบกรอบ สามารถปรุงในสลัดก็ได้ หรือในอาหารปรุงสุกหลายๆชนิดได้ค่ะ
Bell pepper is a colorful vegetable shaped like a bell. It can be red, green, yellow, or orange and is crunchy and sweet.
พริกหยวกเป็นผักที่มีสีสันและมีรูปร่างเหมือนกระดิ่ง อาจจะเป็นสีแดง สีเขียว สีเหลือง หรือสีส้ม และกรุบกรอบมีรสหวานค่ะ
Cucumber is a long, green vegetable with seeds inside. It's very refreshing and often eaten in salads or as a snack.
แตงกวาเป็นผักที่มีลักษณะยาวสีเขียว เป็นผักที่มีเมล็ดอยู่ข้างในด้วย เวลาเรากินมันจะรู้สึกสดชื่น และบ่อยครั้งเขาจะเอามากินแบบกินเล่นเป็นของว่าง หรือเอามาทำเป็นสลัดก็ได้ค่ะ
Garlic is a small, white bulb made up of many cloves. It has a strong flavor and is used to add taste to dishes.
กระเทียมจะมีขนาดเล็กสีขาว จะประกอบไปด้วยกลีบมากมาย และที่สำคัญแต่ละกลีบก็จะมีเยื่อบางๆหุ้มอยู่ด้วย นอกจากนั้นนะคะ เขาจะเอากระเทียมมาใช้ในการปรุงรส เพื่อช่วยเพิ่มรสชาติเพิ่มกลิ่นให้กับอาหารนั่นเองค่ะ
Sweet potato is a long, orange or purple vegetable that grows underground. It's sweet and can be baked, mashed, or fried.
มันหวานจะเป็นมันที่มีลักษณะหัวยาว จะมีทั้งสีส้ม สีม่วง หรือสีอื่น เติบโตอยู่ในดิน ลักษณะของมันจะมีรสหวาน เอามาอบ เอามาบด หรือเอามาทอดได้ค่ะ
Potato is a brown vegetable that grows underground. It can be boiled, mashed, fried, or baked.
มันฝรั่งเป็นมันที่มีลักษณะสีน้ำตาล เติบโตอยู่ใต้ดิน มันสามารถที่จะเอามาต้ม บด ทอด หรือว่าอบก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราได้เรียนเนื้อหาเรื่องของผักไปเรียบร้อยแล้ว เราได้รู้ชนิดต่างๆของผัก เราได้รู้ลักษณะ ได้รู้ประโยชน์ของผักชนิดต่างๆแล้ว ทีนี้เราลองมาทำใบงานส่งครูเก๋กันค่ะ ว่าเราจะเข้าใจเนื้อหาที่เรียนมากหรือน้อยแค่ไหน นอกจากใบงานก็จะมีแบบทดสอบที่จะให้ทำเป็นแบบทดสอบท้ายบทเรียนด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าครูเก๋จะแบ่งงานให้ทำเป็นสามส่วน อาจจะทำลงในกระดาษ ทำลงในสมุด หรือบางคนถนัดที่จะพิมพ์ส่งก็ได้เช่นเดียวกัน เอาตามที่ทุกท่านสะดวกได้เลยนะคะ อันดับแรกครูเก๋จะให้ทุกคนเขียนคำศัพท์ หรือว่าทำคำศัพท์ทั้งหมด สิบห้า คำที่ได้เรียนรู้จากคลิปนี้ คำศัพท์ คำอ่าน คำแปล ส่วนที่สอง ให้เลือกผักที่ตัวเองชอบมาสองชนิด เขียนภาษาอังกฤษ แล้วแปลจากภาษาอังกฤษนั้นว่าผักมีลักษณะยังไงบ้าง ซึ่งถ้าคุณดูในคลิปอย่างละเอียด ครูเก๋ก็ได้อ่านและก็ได้แปลเอาไว้ให้แล้วเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าไม่ให้ทำทั้งหมด เพราะว่ามันจะเยอะเกินไป ก็ให้เลยให้เลือกมาเพียงสองชนิดเท่านั้นค่ะ อันดับที่สาม ทุกคนจะต้องอัดคลิปเพื่อพูดภาษาอังกฤษ เราเรียนวิชาภาษาอังกฤษก็ต้องมีการพูดมีการนำเสนอภาษาอังกฤษนะคะ ดังนั้นในการพูดครูเก๋จะให้ทุกๆคนเลือกเอาผักมาหนึ่งชนิดที่เราจะพูดถึง เดี๋ยวจะมี pattern การพูดให้ด้วย เรามาดู pattern นั้นเลย จะได้พูดได้ตรงตามสคริปต์ที่ให้ไว้ แต่ว่าคุณอาจจะไม่เอาผักที่เรียนอยู่ในนี้ก็ได้ ถ้าคุณอยากจะมีผักอื่นๆที่คุณชื่นชอบ และเอามาเขียนเพื่อให้ตัวเองจดจำง่าย ครูเก๋ก็อนุญาตให้ทำแบบนั้นได้เช่นเดียวกัน แต่ลักษณะการพูดจะต้องเป็นไปในแนวทาง pattern ต่อไปนี้ค่ะ คุณจะต้องเริ่มต้นอัดคลิปด้วยการทักทายก่อนนะคะ คำทักทายในภาษาอังกฤษคุณเลือกได้เลยให้เหมาะสมกับช่วงเวลา เช่น Good morning teacher Good afternoon teacher Hello teacher สามารถเลือกได้เลยเป็นการทักทายคุณครูก่อนที่จะเริ่มพูดค่ะ หลังจากที่ทักทายกันไปแล้ว ทุกคนจะต้องแนะนำตนเองให้ครูเก๋ได้รู้จักก่อนค่ะ ด้วยการบอกชื่อนามสกุล แล้วก็บอกชื่อเล่น My name's my nicknames ยกตัวอย่างเช่น My name's กัลยาผากาเกต My nicknames เก๋ หลังจากนั้นก็เข้าเรื่องที่เราจะนำเสนอเลยค่ะ โดยใช้แพทเทิร์นประโยคที่ว่า Today I will present about vegetable. Today I will present about vegetable. วันนี้ฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของผัก คำว่า I will present แปลว่าจะมานำเสนอนะคะ ส่วนเราจะนำเสนอเรื่องอะไร สามารถที่จะเติมหรือเปลี่ยนคำอื่นได้แทนคำว่า vegetable ได้ แต่ว่าบทนี้เราเรียนเรื่องผัก จึงจะต้องเป็นการนำเสนอเรื่องของผักนั่นเองค่ะ ประโยคต่อไปลองไปเลือกดูว่าเราจะเอาผักชนิดไหนมานำเสนอ แล้วให้ผักชนิดนั้นเป็นผักที่เราชอบนั่นแหละค่ะ อาจจะไม่ใช่ผักชนิดเดียวกันกับที่ทำแบบฝึกหัดในข้อสองก็ได้นะคะ เอาที่เราสะดวกได้เลย แล้วก็พูดว่า I like carrot very much. I like chili very much. I like potato very much. เลือกผักชนิดนั้นๆ แล้วก็บอกว่าเราชอบผักชนิดนั้นมาก แล้วข้อความที่จะพูดต่อจากนั้น คือข้อความภาษาอังกฤษของผักที่เราเลือกมาค่ะ ครูเก๋ยกตัวอย่างเป็นชิลลี่ เป็นพริก คุณก็ต้องใช้ข้อความที่เป็นการบรรยายเกี่ยวกับพริก ถ้าใครจำไม่ได้ว่าคำไหนออกเสียงยังไง ย้อนกลับไปดูคลิปอีกทีหนึ่งได้เลยนะคะ เมื่อจบการนำเสนออย่าลืมปิดท้ายด้วยคำว่า thank you ซึ่งเป็นการขอบคุณที่ผู้ฟังผู้ชมตั้งใจฟังเราจนจบนั่นเอง เพราะฉะนั้นในงานชิ้นนี้ครูเก๋หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะสามารถทำได้ ทวนให้อีกรอบนะคะ เริ่มต้นด้วยการทักทาย ตามด้วยชื่อนามสกุล แล้วก็ชื่อเล่น แล้วบอกว่าวันนี้จะมานำเสนออะไร เลือกผักที่ชอบหนึ่งชนิด แล้วหลังจากนั้นก็พูดประโยคที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมที่เราเรียนไปแล้วเกี่ยวกับผักชนิดนั้นๆค่ะ ถ้าใครคิดว่ามันยาวแล้วมันยากเกินไป สามารถเขียนปรับเปลี่ยน หรือเลือกเอาประโยคที่เราจะสามารถพูดได้คล่องค่ะ เพราะครูเก๋จะไม่ได้ไปอยู่ย้อนไปดูหรอกว่าคุณพูดตรงตามสคริปต์นั้นไหม แต่ครูเก๋จะดูจากการที่คุณนำเสนอ แล้วพูดได้คล่องแคล่ว พูดได้น่าฟัง และที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีผักชนิดนั้นจริงๆที่ที่อยู่ในครัว อยู่ในห้อง สามารถที่จะหยิบผักชนิดนั้นมาประกอบการนำเสนอด้วย ก็จะทำให้คุณได้คะแนนเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นค่ะ และการนำเสนอ คุณต้องพูดผ่านคลิปวิดีโอโดยตั้งโทรศัพท์เอาไว้ให้เห็นภาพชัดเจน ไม่อยู่ในสถานที่มืดมัว และที่สำคัญขอเป็นชุดที่เป็นยูนิฟอร์มของวิทยาลัยก็จะดีมากค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นชุดเล่นชุดไม่เหมาะสมหรืออะไรแบบนี้ก็อาจจะดูไม่ดีเท่าใดนัก แต่ถ้าเลือกหรือเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรก็จะอนุโลมได้อยู่ค่ะ ส่วนแบบทดสอบหลังเรียนที่จะให้ทำเอาไว้ครูเก๋จะแจ้งไปในกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ทำงานสามข้อนี้ส่งครูเก๋ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ตั้งใจเรียน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เจอกันที่ศูนย์การเรียนที่ในห้องเรียน หรือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มา อย่าลืมที่จะมาเรียนทบทวนด้วยตนเองได้ด้วยเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ